สวัสดีค่ะ ชาวแจงแก๊งทั้งหลาย อย่างอื่นนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่หายไปเลย เพราะว่ามีภารกิจมากมาย ช่วงที่หายไปเนี่ย แจงก็ไปพาลูกสาวคนสวยไปแข่งวอลเลย์บอลที่ฟลอริดานะคะออร์แลนโด แล้วก็หลังจากนั้นก็แวะไปหาคุณแม่ที่ ไอดาโฮ แล้วก็ ไปส่งลูกสาวไปแคมป์เรียบร้อยแล้ว บางคนสงสัยว่าแคมป์คืออะไร แคมป์ก็คือมันจะเป็นช่วงซัมเมอร์ของที่อเมริกาเนี่ยค่ะ คนนักเรียนหรือเด็กๆส่วนใหญ่จะชอบไปซัมเมอร์แคมป์กัน กิจกรรมก็มีหลากหลายที่เอาแต่ที่ทุกคนสนใจหรือสะดวกได้เลยนะคะ อย่างเช่นแคมป์วอลเลย์บอล แคมป์กีฬา แคมป์ ปลูกผักสวนครัว หรือว่าแคมป์มันมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลย แล้วก็ลูกสาวของแจงนะคะ น้องกิลีตอนนี้ไปอยู่ที่ British Virgin Island เนาะ นางจะไปช่วยแบบช่วยหมาช่วยแมวจรจัดนะคะ ก็เพิ่งส่งไป นางบินไปคนเดียว เป็นครั้งแรกจริงๆที่ลูกสาวได้เดินทางไกลต่างประเทศคนเดียวนะคะ ตอนนี้น้องอายุ 15 ปีแล้วก็ ถึงที่นั่นเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงกันนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็คือนางไม่มีโทรศัพท์ใช้ เพราะว่าแคมป์เนี้ยเขาจะไม่ให้เด็กได้ใช้โทรศัพท์เลย นางจะมีโอกาสได้โทรมาหาตัวแจงและคุณพ่อก็คือพี่เคนเนี่ยค่ะ ได้แค่ 2 ครั้งก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ก็วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ที่บ้านของแจงเนาะ ค่ะ ยังไงก็ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ที่หายไปเลย เพราะว่าหนึ่งไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำคอนเทนต์ แล้วตัวแจงเองเนี่ย ถ้าแจงไม่พร้อมหรือว่าไม่มีคอนเทนต์หรือหัวข้อดีๆจะมาพูดเนี่ย แจงไม่อยากแบบฟิล์มอะไรที่มันไร้สาระที่เรายังไม่ได้แบบมีการศึกษามาดีพอนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย แจงนั่งคิดคอนเทนต์อยู่เนาะว่าคุยเรื่องอะไรดีวันนี้จำไม่ได้แล้วนะคะว่าวันนี้ episode ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ตัวแจงเองเนี่ยอย่างที่บอกไปใน episode ก่อนๆนะคะ ว่าแจงเองเนี่ยปีนี้ก็ อายุ 40 แล้ว ไม่ใช่ 40 แล้ว เกิน 40 ไปแล้ว ก็หลายปีนะคะ แต่ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปสนใจเลยว่าจะเลยมากี่ปีเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้หลังจากเราอายุ 40 นี่สิคะ ที่น่าสนใจกว่าเนาะ ตัวแจงเองเนี่ย ได้มีเวลามานั่งคิดว่า เฮ้ย กู 40 แล้วอะ ชีวิตผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วอะเรียนรู้อะไรจากชีวิตบ้างวะ นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้นะคะก็คือ ข้อหนึ่งเนาะถ้าแยกมาเป็นข้อๆนะ ข้อหนึ่งก็คือ เราไม่รู้อะไรเลย ซึ่งแจงคิดอย่างนั้นจริงๆนะ พอมาวันนี้พอเรายิ่งอายุมากขึ้น เรากลับรู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเลย ทุกอย่างเป็นเรื่องน่ารู้ น่าเรียนรู้ น่าสนใจ น่าติดตามไปหมด ซึ่งแตกต่างกับตอนที่เรายังเด็ก หรือตอนที่เรายังเป็นช่วงวัยรุ่น หรือเป็นช่วงที่แบบยังร้อนแรงอยู่นะคะ ช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเราเก่งมาก เรารู้เยอะมาก เราทำอะไรได้หลายอย่าง แต่พอวันที่ล่วงเลยไป อายุที่มากขึ้น กับตัวแจงเองกลับมาพบว่าจริงๆเราไม่รู้อะไรเลยเนาะ ยิ่งเรายิ่งโตขึ้น ยิ่งมีอายุมากขึ้น ผ่านประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้น สิ่งที่เราเรียนรู้ในช่วงอดีตเนี่ย มันยังไม่จบไม่สิ้น ยังมีสิ่งใหม่ให้เราเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ มันก็เลยทำให้แจงรู้สึกสนใจว่าเด็กๆสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็น Millennial หรือว่า Gen Z เนี่ยเขาคิดแบบไหน เขาทำอะไร ทำไมเขาเก่งจัง ตอนเราอายุ 20 เท่าเขา ทำไมเราไม่เก่งเหมือนเขาหรืออะไร คือมันเป็นเรื่องที่น่ารู้ไปหมดเลย หรือเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันก้าวไกลไปมาก แจงต้องมาเรียนตัดต่อวิดีโอ หรืออัดวิดีโอ หรือทำอะไรใหม่หมดเลย แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่อะไรมันดูง่ายไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งผ่านวัย 40 มาแล้ว ความจริงหรือสัจธรรมข้อหนึ่งที่รู้เลยก็คือว่า เราไม่รู้อะไรเลย ในส่วนข้อที่2นะคะก็คือความพอค่ะ สิ่งที่แจงเรียนรู้หลังจากอายุ 40 แล้ว ข้อหนึ่งที่แจงเรียนรู้เลยก็คือคำว่าพอ พอในที่นี้เนี่ยก็คือว่ามาจากความพอใจในสิ่งที่แจงมีแจงเป็นณวันนี้นะคะ แต่กว่าจะมาถึงคำว่าพอได้เนี่ย มันผ่านขั้นตอนกระบวนการความคิด แล้วก็การลงมือทำหลายๆอย่าง จนเรารู้ว่าเราพอ อย่างเช่นว่าตอนนี้แจงพอกับสภาพร่างกายของแจง ก็คือว่าอายุเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมดนะคะ ถ้ายังจะไม่พอใจยังอยากจะกลับไปดูเหมือนอายุ 20 แย่ค่ะคุณ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ คุณฝืนธรรมชาติไปได้ก็ไม่นาน เพราะฉะนั้นก็คือแจงยอมรับในความพอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองวันนี้ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำมาดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็มั่นใจว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆปี เราเป็นคนที่ดูแลรักษาตัวเองค่อนข้างดีมาก เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรแบบไหนยังไง เราจะต้องกินยังไงออกกำลังกายยังไง เราทำมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นพอมาถึงวันนี้ในวัย 40 แล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็พอใจในสิ่งที่ตัวเราเป็นแบบนี้ ความพอเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณหาความสุข รอบกายคุณได้ง่ายมากขึ้น ก็คือว่าถ้าคุณพอใจในกับสภาพชีวิตที่คุณเป็นอยู่ สภาพครอบครัวของคุณ เพื่อนฝูงรอบข้างของคุณ คุณจะหาความสุขอะไรพวกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆข้างตัวคุณมันง่ายไงคะถ้าเกิดว่าวันนี้แจงไม่พอเหรอแจงอาจจะคิดว่าทำไมแจงไม่มีลูกอีกทำไมแจงมีแค่ลูกสาวคนเดียวแจงน่าจะมีลูกกับพี่เคนนี่อีก ถ้าแจงมัวแต่ไปคิดว่าทำไมแจงต้องมี แจงจะหาความสุขจากสิ่งรอบข้างหรือเพื่อนๆหรือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆแจงได้ยังไงคะเพราะฉะนั้นแจงต้องบอกตัวเองก่อนว่า อันเนี้ยคือดีแล้วพอแล้วเรา happy แล้ว หรือว่าถ้าแจงอยากจะมีเงินมากกว่านี้อีกเยอะมาก แจงจะต้องออกไปทำงานด้วย ถ้าแจงต้องทำแบบนั้น แจงก็จะต้องแบบ ไปเริ่มต้นทำงานใหม่ เสียสละเวลาที่จะมีให้ครอบครัวไป เพราะฉะนั้นแจงก็พอใจในกับสภาพครอบครัวที่แจงเป็นแบบนี้ หรือแจงพอใจกับสามีของแจงคือพี่เคนนี่ คือ ยอมรับตัวตนที่เขาเป็นแบบนี้ ยอมรับข้อเสียของเขาแบบนี้ พอเรายอมรับเขาได้ ตัวเราเองจะทำให้เรารู้สึก ไปถึงคำว่าพอค่ะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ไม่ง่ายนะคะ ว่าเราแบบจะวันที่เราจะมีความรู้สึกว่าเราพอจริงๆอ่ะมันไม่ง่าย แจงอาจจะทำไม่ได้ดีที่สุด แต่แจงมั่นใจว่าสิ่งที่แจงทำมาหลาย ๆ ปีเนี่ยมันค่อนข้างส่งผล ทำให้เราวันนี้เราเลยพูดกันว่าเรารู้สึกคำว่าพอ ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่แจงเรียนรู้หลังจากอายุ 40 ก็คือ เราต้องบอกตัวเองว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว เราต้องบอกตัวเอง เราต้องให้กำลังใจตัวเอง การบอกตัวเอง การให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากในการใช้ชีวิตนะคะ ก็คืออยู่ต้องรู้จักแบบ ตบ ไหล่ตัวเองแล้วบอกว่า เฮ้ยทำดีแล้ว อันนี้คือเราทำสุดแล้ว เราใช้ความรู้ความสามารถที่มีทำให้แบบสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นมันดีที่สุดแล้ว อย่าไปนั่งเสียเวลา กับสิ่งที่มันผ่านมา เพราะมันผ่านไปแล้ว ยูแก้อะไรไม่ได้เลย ยูต้องมองไปถึงข้างหน้า แล้วก็มองเรื่องของวันนี้ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละว่าถ้ายูทำดีพูดดีคิดดี อันนี้มันเรื่องจริงนะคะ ผลลัพธ์มันต้องดีสิ มันไม่มีทางที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณคิดไม่ดี คุณอิจฉาเขา คุณหมั่นไส้เขา คุณอยากเป็นเหมือนเขา คุณคิดแบบนั้น แล้วคุณมันจะเป็นยังไงที่คุณจะได้ดีอะนอกจากว่าคุณจะเอาความคิดด้านลบของคุณมาเป็นพลังงานด้านบวกให้ตัวเอง แต่แจงว่ามันไม่โอเคอะทำไมยูต้องคิดลบก่อน แล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นพลังงานด้านบวกได้อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแจงคิดว่าแจงเป็นคนบอกตัวเองเสมอว่าเราทำดีที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเป็นเพื่อนที่ดีเพราะว่า มันมีบทพิสูจน์นะคะหลายๆปีที่ผ่านมาทำให้เราเห็นว่าทำไมลูกของเราถึงแบบเป็นคนดีในสายตาเราแล้วก็สายตาคนอื่น แล้วก็สามีทำไมสามีถึงแบบเป็นคนดีเป็นเพราะว่าเราก็ต้องดีด้วยสิคือมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเป็นคนไม่ดีแล้วสามีจะมาดีกับเราตลอดมันเรื่องนั้นมันไม่ make sense ในชีวิตนะคะหรือไม่ทำไมเรามีเพื่อนดีๆทุกวันนี้ทำไมเราเพื่อนรอบกายของเราแบบเป็นคนดีมีน้ำใจกับเราเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นหลายๆสิบปีเนี่ยเราอยากเป็นแบบไหนเราทำสิ่งนั้นให้เพื่อนเราเราเป็นคนจริงใจเราเป็นคนทุ่มเทเราเป็นคนไม่ปากหมาสิ่งพวกนี้ก็คือมันกลับมาถึงเราแต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาและการลงทุนนะคะการลงทุนก็คือว่าคุณต้องลงทุนจากใจก่อนก็คือว่า ถ้าคุณไปทำอะไรเพื่อหวังผลประโยชน์ แน่นอนคุณจะไม่ได้รับความจริงใจกลับมาไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะมาจาก ครอบครัวหรือว่าเพื่อนหรือพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่คุณต้องมีความจริงใจก่อนคุณต้องรู้จักคำว่าให้อย่างแบบคุณไม่คาดหวังอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะจะมีความรู้สึกว่าบางทีเราทำอะไรให้ไปอ่ะเพราะว่าเราพร้อมมากกว่าเราเลยอยากช่วยเราไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะแบบจะมีคนมาต้องมาทำอะไรอย่างนี้ให้เรานะคะ เดี๋ยวแจงขอยกตัวอย่างเนาะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยประทับใจแจงมากก็คือว่า เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแจงมีโอกาสได้ทำงานที่วัดไทยนะคะซึ่งช่วงนั้นก็ รู้สึกว่าตัวเองแบบได้ทำอะไรที่มีประโยชน์มาก แล้วก็หนึ่งในหน้าที่ของแจงเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนคอยดูแลน้องๆที่เป็นคุณครูจากเมืองไทย แล้วเขาก็จะมาอยู่ที่เดนเวอร์โคโลราโดกันนะคะเขาอยู่ที่วัดกันเนาะเขามาสอนภาษาไทยค่ะแล้วก็สอนรำไทยแล้วน้องคนนี้ขอเอ่ยชื่อเลยนะคะชื่อน้องเอ็มน้องเอ็มตอนนี้เป็นสจวตของสายการบินอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วขอโทษด้วยแต่แค่คิดว่าแบบนางเก่งมาก ตอนที่นางมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยแจงก็แบบ ทำตัวเป็นพี่สาวที่ดีดูแลช่วยเหลือพาไปเที่ยวหา พวกเสื้อหนาวอะไรดูแลเหมือนที่เราดูแลน้องคนนึงเพราะมีความรู้สึกว่าเรา เห็นอกเห็นใจเขาเพราะว่าเขามาเขาก็ไม่มีใครเขาก็แบบเพราะมันแบบการอยู่เมืองนอกมันยากนะคะ มันยากมันหนักแล้ว เขายังเด็กมาก fast forward ผ่านไปเมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อช่วงเดือนมกราคมแจงได้กลับไปเมืองไทยนะคะแล้วก็ได้บอกน้องเขาว่าโอ๊ยพี่แจงกลับมานะเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แจงก็ น้องเขาก็มารับแจงที่โรงแรมแล้วเราก็ไปทานข้าวกันแล้วเราก็คุยกันอย่างสนุกสนานเลยแล้วก็น้องเขา แอบไปจ่ายเงินค่าอาหารให้แจงนะคะซึ่งเป็นเงินเยอะเหมือนกันนะแบบสำหรับแจงมันเยอะมากแล้วก็แบบ แต่เขาบอกแจงว่าสิ่งที่ ขอให้เขาได้เลี้ยงแจงสักครั้งหนึ่งเพราะวันนี้เขาทำได้เขาเป็นสิ่งที่เขาอยากทำเขาคิดมานานแล้วว่าวันหนึ่งถ้าเขามีโอกาสอ่ะเขาจะพาแจงไปกินข้าว สำหรับแจง มันมีคุณค่ามากอ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่ทำให้แจงเห็นว่าแบบ สิ่งที่เราทำไปอ่ะวันนั้นเราไม่คิดว่าใครจะต้องมาทำอะไรตอบแทนเราแต่เพราะว่าเหมือนที่แจงบอกไปแจงพร้อมมากกว่าแจงมีกำลังมากกว่าเพราะฉะนั้นแจงอยากจะช่วยแต่สิ่งที่เขาทำตอบแทนสำหรับแจงมันซาบซึ้งใจค่ะอันนี้เป็น แจงอยากแค่มาแชร์เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้แบบเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ค่ะงั้นแจงสรุปเลยเนาะแจงคิดว่า ในช่วงวัย40ของแจงสิ่งที่แจงเรียนรู้ก็คือ 1แจงไม่รู้อะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่มันน่ารู้น่ารู้น่าเรียนน่าลองไปหมด 2คือความพอแจงมีความพอใจกับชีวิตของแจงมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ความ อาจจะยัง แต่แจงคิดว่าในอนาคตแจงจะสามารถทำให้ดีมากกว่านี้แล้วก็ข้อ3นะคะก็คือ แจงคิดว่าสิ่งที่แจงทำมาดีที่สุดแล้ว ก็คือว่าเหมือนที่แจงบอกไป สิ่งที่แจงทำมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตคู่การเป็นพ่อแม่หรือกับเพื่อนแจงคิดว่าหน้าที่ที่แจงได้ทำไป แจงทำได้ดีที่สุด จากความรู้ความสามารถที่แจงมีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอจบ episode นี้กันไปก่อนนะคะอย่าลืมไปตามแจงที่อินสตาแกรมเนาะแล้วก็ถ้ายังไงฝาก แชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ามีคำถามหรืออยากให้แจงมาคุยเรื่องอะไรเนี่ยฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ episode ต่อไปแล้วไปดูกันว่าคราวหน้าแจงจะเอาเรื่องอะไรมาพูดกันค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ